สวัสดีครับผมจากร้าน palangsang แบตเตอรี่นะครับวันนี้ผมมาเปลี่ยนแบต Accord G10 ตัว Turbo นะครับ ใช้เป็น LN2 3K ครับ ตัวนี้จะเป็น 65 แอมป์นะครับเป็นขั้วจมนะครับ นี่เป็นรถลูกค้าเก่าที่ร้านนะครับ ก็จะทำการเลี้ยงระบบไฟที่กล่องฟิวส์นะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ ลูกเก่าก็ใช้ของ 3K จากร้านของที่ร้านอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสำรองครับเลี้ยงระบบไฟไว้นะครับวิธีการเปลี่ยนต้องเลี้ยงระบบไว้ทุกครั้งนะครับเพราะว่างั้นระบบไฟฟ้าจะ ต้องตั้งใหม่ทั้งหมดนะครับพวกนี้จะตั้งเยอะมาก โอเค ขอลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรสอบถามร้าน palangsang ได้เลยนะครับขอบคุณครับ